จากนั้นเมื่อปรับ แต่งตัวหนังสือเสร็จเรียบร้อยนะครับให้กลับมาคลิกที่เครื่องมือ Move Tool นะครับเพื่อเป็นการ พร้อมที่จะเลือกอุปกรณ์ หรือเลือก layer ต่างๆในการปรับตำแหน่ง layer นะครับจากนั้นครับ เมื่อเราทำการ พิมพ์ข้อความเสร็จเรียบร้อย
โดนหลอก
นะครับถ้านักเรียนต้องการที่จะ บันทึกเก็บไว้นะครับการบันทึกไฟล์ในโปรแกรม Photoshop เนี่ยนะครับเราจะเป็นบันทึกไฟล์ใน 2 รูปแบบก็คือไฟล์ที่เป็นต้นฉบับ ที่เป็นนามสกุลของ โปรแกรม Photoshop ที่สามารถเปิดมาปรับแก้ไขได้กับไฟล์ที่จะเอานำไปใช้นะครับ ในที่นี้ เราจะบันทึกรูปแบบแรกก็คือ เราจะเซฟ ในรูปแบบของไฟล์ที่มีเป็นนามสกุลของ Photoshop นะครับไฟล์ที่เป็นนามสกุลของ Photoshop นั่นก็คือไฟล์ที่มีนามสกุลเป็น .psd นะครับ จะใส่ชื่อลงไปนะครับเป็น text1 โอเค นามสกุล psd นะครับเดี๋ยวครูจะสร้าง โฟลเดอร์เอามาเก็บงานไว้ งาน Photoshop เป็นห้องงานนี้นะครับเก็บไฟล์ text1 นี้ไว้ใน ห้องงานที่ชื่อว่า Photoshop นะครับครูก็จะเซฟไป นะครับคลิกโอเค นะครับตัว แท็บหน้าต่างตรงนี้ก็จะเป็นชื่อไฟล์ของเราละนะครับ เป็น text1.psd นะครับความแตกต่างของมันก็คือ เวลาเรา จะทำงานอีกครั้งหนึ่งสมมุติว่าเราจบงานละนะครับถ้าเราต้องการที่จะสร้างงาน นะครับหรือทำงานใหม่เนี่ย เรามีการเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วเราก็จะปรับปรุงงานเดิมนะครับของเราเพื่อที่จะแก้ไขให้มันสมบูรณ์นะครับเราก็ สามารถที่จะ เปิดไฟล์นะครับไฟล์เดิมก็คือไปที่เมนูไฟล์ Open นะครับจากนั้นครับนักเรียนก็ไปอ้างอิงตำแหน่งที่นักเรียนเซฟงานไว้เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์ text1 คลิกลงไปนะครับนักเรียนจะเห็นว่าไฟล์ที่จะเปิดขึ้นมาเนี่ยจะเป็นนามสกุล PSD นะครับ .psd นั่นคือไฟล์ต้นฉบับของโปรแกรม Photoshop นะครับคลิก Open ครับ งานก็จะสามารถปรับแก้ได้นะครับปรับแก้เปลี่ยนสีตัวหนังสือได้ นะครับ ค่อนข้างจะ สะดวกง่ายดายรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวคุณจะเปลี่ยนสีตัวหนังสือ เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะ กำหนด เขาเรียกว่า กำหนด รูปแบบสีต่างๆนะครับ
ที่อีกรุ่นสุดท้าย
กำหนดลูกเล่น ครับ
โอ้
ปรับปรุงแก้ไขงานเสร็จเรียบร้อย งานของเรานั้นนะครับนักเรียนเห็นว่าเดี๋ยวครูจะไปทำงานที่ layer ที่เป็นภาษาอังกฤษเห็นไหมครับคลิกเลือก layer ที่เราต้องการ นะครับ แล้วครูจะไปใส่เอฟเฟกต์ให้กับ layer นะครับไปใส่ stroke ให้กับ layer โอเคนะครับ งานนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเซฟไฟล์ต้นฉบับไว้เพื่อเอาไว้ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เซฟนำไปใช้ครับทีนี้เราจะเซฟนำไฟล์ไปใช้นะครับไฟล์ที่เรานิยมเซฟ เอาไปใช้งานกันก็คือ
เขา
นักเรียนไปที่เมนู ไฟล์เลือกคำสั่ง save as นะครับแล้วเลือกชนิดของไฟล์เป็น JPEG นะครับจากนั้นนามสกุลจะเปลี่ยนเห็นไหมครับจะเป็น text1 JPEG เสร็จเรียบร้อยคลิกปุ่ม save นะครับกำหนดโปรแกรมจะให้เรากำหนดว่า image option ของเรานั้น quality หรือคุณภาพของไฟล์ภาพเนี่ยเราจะให้ระดับไหนนะครับถ้าเราต้องการ ระดับกลางกลางหรือความสูงความละเอียดสูง นะครับแล้วก็ปรับขึ้นไปให้สุด maximum คือ 12 นะครับในที่นี้งานของเราเป็นข้อความนะครับไม่ต้องการความละเอียดมากเท่าไหร่ครูจะกำหนดไว้ให้อยู่ในรูปของกลางๆนะครับก็คือระดับ 7 medium นะครับคลิกโอเค โปรแกรมถูกเซฟลงไปแล้วครับ นะครับโปรแกรมถูกเซฟลงไปแล้ว ไฟล์ทั้งสองแบบนี้จะต่างกันนะครับเดี๋ยวครูจะเปิดไฟล์อีกไฟล์หนึ่งที่เป็นไฟล์ที่เป็นนามสกุล JPEG นะครับไฟล์นามสกุล JPEG นี้เป็นไฟล์ที่ถูกแพ็ค นำไปใช้แล้วนะครับตรงนี้ไม่สามารถปรับแก้ไขต่างๆได้นะครับนักเรียนจะเห็นสังเกตดูที่ layer ครับมันจะเป็นกลายเป็นคำว่า background รวมกันเป็นภาพเดียวครับ มันจะรวมกันเป็น layer เดียวหมดเลย นะครับอันนี้คือไฟล์ความแตกต่างของไฟล์นะครับเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนทำงานและเซฟงานเนี่ยนักเรียนต้องเซฟไฟล์ต้นฉบับ ของโปรแกรม Photoshop เอาไว้เลยก็คือ ไฟล์ที่มีนามสกุลเป็น PSD ก่อนนะครับ มันสามารถที่จะเปิดเรียกใช้ปรับปรุงแก้ไขได้ตลอดเวลาโดยการใช้โปรแกรม Photoshop นะครับกับถ้าเมื่อเราต้องการนำไฟล์นั้นไปใช้งานนะครับเราก็เซฟนะครับโดยเลือกเมนูคำสั่ง Save as นะครับเพื่อที่จะแปลงไฟล์นั้นเป็นไฟล์ชนิดที่เป็น JPEG หรือชนิดของไฟล์ที่เราจะเอาไปใช้งาน นะครับ จากนั้นครับ ไฟล์ที่เป็น JPEG เนี่ยไฟล์ที่เรานำไปใช้งานเนี่ยมันก็จะเอาไปใช้งานในรูปแบบต่างๆได้นะครับ นั่นก็คือสมมุติว่าครูจะเอาไปแทรกในงานของ Office เนี่ยนะครับในเอกสารงาน Office เนี่ยเราก็สามารถที่จะ นำไปใช้งานได้นะครับ สมมุติว่าเราปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะเอารูปภาพของเราไปใช้งาน อ้างอิงตำแหน่งพื้นที่เก็บงานนะครับนักเรียนจะเห็นว่าเวลาเราเอาไปใช้งานเนี่ยเราจะเห็นแค่ไฟล์เดียวเห็นไหมครับ ก็คือไฟล์ที่เป็น ไฟล์ที่ถูกแพ็คเป็น JPEG นะครับที่มีนามสกุลเป็น JPG นะครับ เพราะไฟล์ต้นฉบับ PSD นั้นจะเปิดได้เฉพาะ ตัวโปรแกรม Photoshop เท่านั้นนะครับ อันนี้เราก็แทรกเอามาใช้งานได้ในประยุกต์ใช้กับโปรแกรมต่างๆได้นะครับ อันนี้คือรูปแบบการทำงานของโปรแกรม Photoshop นะครับ